ได้นะ แต่ตอนนี้ขอเชิญชวนค่ะ เข้างานก่อนค่ะ You have to go straight nearby the Nongki. Our entrance hall already open right now, and if you already have the wristband, you have to go inside right now because our activity inside will be happen in a few minutes. If you slow, maybe you will miss something special inside. ถ้าหากว่าช้า คุณอาจจะพลาดกิจกรรมสำคัญด้านในได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มาเชียร์นะคะสาวๆ ทั้ง 23 คน เรียกได้ว่าเป็นงานกีฬาสีเลย ไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะ ประตูทางเข้างาน entrance hall ของเราเปิดแล้ว ย้ำอีกครั้ง The entrance hall is already open right now. ใครมี wristband แล้วตอนนี้เดินตรงไปได้เลย เพราะว่า ขั้นตอนก่อนเข้างานต้องบอกว่าเรามีการตรวจเช็คเบื้องต้นอีกด้วย ถ้าหากว่าช้าอาจจะทำให้คนที่มาทีหลังพลาดโอกาสสำคัญที่จะได้เข้าไปพบกับช่วงเปิดตัวช่วงไฮไลท์นะคะย้ำว่าตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า กิจกรรมด้านในกำลังจะเริ่มขึ้น แล้วแอบบอกเลยว่ากิจกรรมช่วงเปิดตัวเนี่ย โอ้โห very special พิเศษมากๆ ถ้าหากว่าคุณพลาดไปแม้แต่ 1 นาทีเนี่ยคุณจะต้องเสียใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นตอนนี้รีบเลยค่ะ ใครมี wristband แล้วเดินตรงไปนะคะ The entrance hall is already open ประตูเข้างานเปิดแล้วเดินตรงไปโชว์ wristband ตรวจของให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปนั่งรอกันได้เลยค่ะ
รบกวนโชว์ wristband กับเจ้าหน้าที่นะคะ ด้านหน้ามีตรวจกระเป๋านะคะรบกวนเตรียมพร้อมนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
ใครมี wristband แล้วเดินเข้างานได้เลยนะคะ ตอนนี้ The Entrance Hall นะคะ เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินเข้างานได้เลยนะ ย้ำนะคะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า กิจกรรมด้านในกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะสำหรับงาน Girls Cup Presented by มาม่า วันนี้นะคะ ที่ทุกท่านเนี่ยจะได้พบกับ 23 สาวสวย แล้วก็ยังมี Special Guest นะคะอีก โอ้โห เรียกได้ว่าคับคั่งกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ กิจกรรมที่ทุกท่านรอคอยเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านี้แล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านรีบนะคะ เตรียมตัวมี wristband แล้วใส่ wristband ดูแล wristband ให้ดี เดินเข้างาน วิธีการง่ายๆค่ะ โชว์ wristband นะคะ ให้ทางทีมงานตรวจสอบตรวจเช็คนะคะ You already, oh, okay, it's okay. มาค่ะ รีบแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้เราเห็นนะคะทางมาม่าได้ทำการจัดเตรียมของที่ระลึกเข้างานไปแล้ว ตอนนี้เน้นย้ำว่ากิจกรรมใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ บัตรอ๋อตอนนี้ได้ตั๋วมาหรือยังคะ โอเค
ค่ะ
register อยู่ด้านนั้นเลยนะคะ ขวามือค่ะ ข้างกำแพงเลยนะคะ เป็น register counter ค่ะ
ตอนนี้นะคะใครที่มีบัตรหรือ wristband แล้วนะคะ รบกวนเข้าไปในฮอลล์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนเข้าไปนั่งกันเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะนับถอยหลังนะคะ แล้วก็เริ่มงาน Girls Cup ในวันนี้แล้วค่ะ ส่วนบัตรราคา 1,800 บาทนะคะ ก็คือพี่ๆ staff ได้เลยนะคะ เข้าไปรับได้เลยนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเรียบร้อยแล้ว เดินตามบูธต่างๆนะคะ ทั้งมาม่าทั้งแกร็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปด้านในได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้านในนะคะใกล้จะเริ่มเต็มที่แล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นแล้วค่ะ ในส่วนของสปอนเซอร์บูธของเราเนี่ยจะอยู่กับทุกท่านยาวๆเลยนะคะ บางบูธเนี่ยมีการสอบถามมาแล้ว อยู่จนถึงช่วงเวลาประมาณ2ทุ่มเลย ดังนั้นทุกท่านสามารถออกมาร่วมกิจกรรมได้ในช่วงท้ายของเมื่อจบงานด้านในเนอะยังจะออกมาร่วมงานได้อยู่เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยอันดับแรกเลย
ใช่ค่ะ มาได้หมดเลย
รีบก่อนใครที่ได้
ค่ะ
wristband แล้วเข้างานก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะข้างในเย็นฉ่ำเลยน้องยิมเย็นมากแล้วก็ที่นั่งดีมาก
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน
รีบเข้าไปนั่งนะคะจับจองพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าไปเสพเนาะความสุขที่กำลังจะเริ่มขึ้นดีกว่า
ถูกต้องอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมตัว เตรียมความพร้อม เตรียมร่างกาย เตรียมเสียงกรี๊ดใดๆ เพราะว่ากิจกรรมด้านในอย่างที่บอกว่าช่วงเปิดตัวเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยใช่ไหมพี่มาวิน
ใช่อลังการมาก เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ใครที่ถือบัตรหรือว่า wristband นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนเข้าในฮอลล์ได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้เปิดแล้วนะคะ ทุกพื้นที่เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ Alright, once again, ladies and gentlemen, right now our entrance hall is open already. So if you already have the wristband, you have to go inside right now. And our activity inside will happen in a few minutes if you don't want to miss something.
นี่ค่ะ
ค่ะ wristband ด้านนี้เอาบัตรราคาเท่าไหร่คะ บัตรราคาท่าน 1,800 ด้านนี้ได้เลยนะคะ เราจะมี 2 เกรดนะคะ 2 เกรดสำหรับแลกบัตร บัตรราคา 1,800 บาทเข้า gate นี้ได้เลยนะคะ เป็น entrance 1,800 นะคะ เข้ามาแลกกับ wristband ฝั่งนี้ ส่วนบัตรราคาอื่นๆ จะเข้าอีกทางหนึ่งเนาะเป็นการกระจายกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้านข้างเลยนะคะ จะได้ไม่รวมตัวกันเยอะนะคะ แล้วตอนนี้ใครที่มี wristband แล้วนะคะ ให้เก็บไว้อย่างดี เลยนะคะ แล้วก็
ใช่
สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับบัตรนะคะ ก็ให้เตรียมบัตรประชาชนนะคะรวมถึง แอปนะคะไทย ID นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่ตรงกับรูปหน้าตัวเองเท่านั้นนะคะสำหรับการรับบัตรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เข้ามารับ
ใช่เลย
wristband ได้เลย นะคะเชิญนะคะจอยๆมาเลยค่ะ
มาเลยนะคะ มาเลยต้องเร่งมือเร่งฝีเท้ากันแล้วนะ
เพราะความสนุกนะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่ช้าแล้วนะคะสำหรับ Girls Cup นะคะ Presented by มาม่าค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะสำหรับใครที่ได้รับ wristband แล้วย้ำว่าต้องรีบนะคะ สามารถเข้างานได้เลย entrance hall นะคะเปิดแล้วประตูทางเข้างานเปิดแล้ว เดินตรงไปนะคะประตูทางเข้างานหรือว่า entrance hall เนี่ยอยู่ใกล้กับทางดองกี้นะคะคุณก็สามารถเดินเข้าไปแล้วก็โชว์ wristband ให้กับทีม staff นะคะตรวจสอบตรวจเช็คได้แล้วก็เข้าไปจับจองพื้นที่ด้านในกันได้เลย
ใช่เลยค่ะวันนี้นะครับถือว่าแบบคนเยอะมากน้องยีนทำให้รู้สึกเลยนะครับว่าแบบคนที่รักนะคะในตัวนักแสดงนะคะของช่อง3เราเนี่ยซึ่งวันนี้มาถึงที่สนามด้วยกันเยอะมากทั้งชาวไทยชาวอินเตอร์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่เลยบอกเลยค่ะ
โอ้โห รวม3,400กว่าคนอะ
ว้าว
เยอะมากน้องยีนก็คือว่าใครที่ได้บัตรไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นของมีค่าเลยนะเพราะบัตรมันเต็มเลยไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรรีบเข้าไปนั่งได้เลย
ใช่ ก็ ใช่แล้วก็ที่สำคัญเวลาของเราเนี่ยโอ้โหทุกวินาทีนี่ตื่นเต้นมากๆหลายๆท่านอยู่ในขั้นตอนการลงทะเบียนนะลงทะเบียนรับ
ใช่ค่ะ
wristband เสร็จแล้วอยากให้รีบเดินตรงเข้างานเลย
ใช่เข้างานเลยหรือนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่เพิ่งมาแล้วไม่รู้ว่าจะไปจุดไหนให้สังเกตพี่ๆ
ค่ะ
staff นะคะที่ยกป้ายไว้หรือว่าพี่ staff ที่ใส่ชุดสีดำก็ไปสอบถามได้เลยนะคะว่าจะต้องเริ่มต้นที่จุดไหนแล้วรับบัตรตรงไหนแล้วเข้าฮอลล์ตรงไหนค่ะ
ค่ะ ใช่เลย ใช่ค่ะแล้วก็ย้ำนะคะใครที่มี wristband แล้วสามารถเข้างานได้เลยเดินตรงไปทางดองกี้ค่ะมองง่ายๆเลยเดินตรงไปทางดองกี้นะเดี๋ยวทุกท่านจะเห็น